สวัสดีเพื่อนๆสายปั่นทุกท่านนะคะ มาวันนี้ไปลุยกันในเกมสงกรานต์ Splash จากค่าย PG นะคะเพื่อนๆวันนี้กับเกมสงกรานต์จะได้เท่าไหร่ก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีนะคะเพื่อนๆนี่นะคะวันนี้ก็เอาทุนมาที่ 400 น้อยนิดนะคะเพื่อนๆอุ้ยทุกคนเข้ามาเพิ่งเข้ามาได้หมุนฟรีไป 12 หมุนจุกๆโอ้โห โอ้โหทุกคนได้เท่าไหร่ก็ถือว่าเป็นกำไรนะคะเพื่อนๆเพราะไม่ได้ลงทุนเลยสักบาทนะคะเพื่อนๆนะจากทุน 400 วันนี้จะงอกเงยจะเติบโตมาเท่าไหร่ก็ต้องมารอลุ้นด้วยกันก่อนนะคะเพื่อนๆอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนโอ้โหโอ้โหยังไงยังไง ยังไงยังไง9กับ K คูณ8ไปค่ะ20จัดไป คูณ12ไปโอ้โห300เลย300เลยนะคะก้อนโตก้อนใหญ่มารางวัลก้อนโตของเราจากหมุนฟรี super mega 320โอ้โห โอ้โหเพื่อนๆจัดไปสิคะจัดไปสิคะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะเพื่อนๆเพื่อไม่พลาดคลิปสนุกสนุก มา190วายทุกคนนี่แค่หมุนฟรีแค่หมุนฟรีกับ bet 5นะคะเพื่อนๆถ้า bet หลัก10หลักร้อยนี่จะยังไงนะ มา super mega 258โอ้โห โอ้โหทุกคนปังเกินวันนี้จัดไปจัดไปโอ้โห ไหลไปตัว K มาคูณ25ไปเลยโอ้โหตัวคูณคือจุกมากนะคะเพื่อนๆมาเลยคูณไปอีก28นะคะได้ไป70ว้ายจากทุนแค่400ตอนนี้คือ 1,200 กว่าไปแล้ว 1,300 กว่าไปแล้วโอ้โหโอ้โหมาก้อนโตของเรา super mega 303นะคะเพื่อนๆได้ไป ได้ไปมันถึงเวลาแล้วนะคะ ก็จัดไปสิคะใครที่อยากลองปั่นลองเล่นนะคะเพื่อนๆแล้วมีทุนน้อยทรัพย์น้อยนะคะก็เริ่มจาก bet ต่ำๆก่อนได้เลยนะคะเพื่อลดความเสี่ยง bet 1 bet 2 bet 3ก็ว่ากันไปนะคะเพื่อนๆนะมา super mega จากหมุนฟรีอีกก้อนหนึ่ง567โอ้โหโอ้โห เกินบุยมุยค่ะ กับหมุนฟรีได้มาพันกว่าไปเลย1,496โอ้โห โอ้โหแต่ละช็อต แต่ละช็อตนะคะเพื่อนๆนะ มาไปกันที่ bet 10เพราะเราไม่นิ่งเฉยอยู่ที่ bet เดิมๆอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆเริ่มมาเริ่มได้แบบนี้มันต้องขยับ bet ขึ้นไปนะคะเพราะเราไม่รู้ว่าแจ็คพอตก้อนโตมันจะมาตอนไหนนะคะเพื่อนๆใครที่มีทุนเยอะก็นะจัด bet สูงๆได้ก็สูงไว้ก่อนตอนแตกจะได้แตกหนักๆแตกเยอะๆแตกทีเดียวจบ จัดไปค่ะ จัดไปค่ะ ใครที่อยากให้เล่นเบสอะไรเกมอะไรก็ขอมาได้นะคะเพื่อนๆ ถ้าเล่นได้ก็จะเล่นให้ดูละกัน ก็ขอมาใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ คูณ6ไปอีก มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้สิคะมา
เยี่ยมเลย
332 ก้อนโตก้อนใจ ก้อนโตก้อนใจ ตอนนี้ได้มา 2,000 กว่าแล้วนะ โห วันนี้ปังเกินปังจริงนะคะ ใครที่อยากปังแบบนี้บ้าง ใครที่อยากลองอยากปั่นดูนะคะ ก็ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ได้คอมเมนต์ทิ้งไว้ให้แล้ว ก็ไปลองปั่นกันดูนะ มีคนถามมาเยอะเนาะว่าเล่นจากไหนอะไรยังไงก็ใต้คอมเมนต์ทิ้งไว้ให้แล้วนะคะ ก็ไปตามๆกันดูละกัน ได้กันเท่าไหร่ ปังไม่ปังดีไม่ดีก็มาบอกต่อกันด้วยนะคะ มาบอกต่อกันด้วยนะคะเพื่อนๆ 10 เชื่อมปื๊ด เฮ้ย ได้ไป 18 มาเข้าฟรีกับเบส 10 เมื่อกี้เข้าฟรีกับเบส 5 คือได้ไป1,000 กว่าจุกๆไปแล้วนะคะเพื่อนๆ มาดูกันที่เบส 10 ว่าจะได้ไม่ได้นะคะ มาก้อนโตของเรา 216 โอ้โห โอ้โห ถือว่าเยอะอยู่นะคะ เพราะว่าแบบหมุนฟรีก็คือกำไรล้วนๆนะคะเพื่อนๆ ก็คือกำไรล้วนๆนะคะเพื่อนๆนะ ยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ย อุ้ย ตัววายมาคูณ10ไป 870 โอ้โห ช็อตนี้ สวยงามพระราม8ไปอีกทุกคน 2,100 ไวไวไว บอกแล้วว่าให้จัดเบสสูงๆ มาซุปเปอร์เมกา
สุดๆไปเลย
2,970 โอ้โห นี่แค่กับเบส 10 นะคะเพื่อนๆ ถ้าเบส 20 เบสหลักร้อยนี่คือ โอ้โห ไม่กล้าจะคิดนะคะเพื่อนๆ มา 96 ได้ไป ได้ไป แต่ก็เพื่อลดความเสี่ยงนะคะเพื่อนๆ ใครที่มีทุนน้อยก็เอาเบสต่ำๆไปก่อนนะคะ เริ่มมาเริ่มได้เมื่อไหร่ทุนเยอะเมื่อไหร่ค่อยขยับเบสขึ้นไปนะคะเพื่อนๆนะ มาก้อนโตของเรา ได้ไป 342 โอ้โห หมุนฟรีนี่จบก็ว่าจะพอแล้วนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าได้มา 5,800 กว่าแล้วอะ
ต้องอย่างนั้น
มาแล้วมา รวมนะคะ 3669 ได้ไปนะคะเพื่อนๆ ใครที่ไปตามก็นะ ขอให้ได้ ขอให้โดน ขอให้โชคดีกันทุกคนละกันไป